เฮ้ยประท้วงหรือเปล่าเนี่ย
บางละจันบางละจันบางละจัน
ไหมเอาทิชชู่ไหม พี่นา เอาทิชชู่บ่ พัดลมไหม
พี่พีง่วงไหม
พัดลมไหม
ง่วงไหม
แป๊บนึงทุกคนขอโทษนะคนเรามีมือเดียว
พี่ไผ่เสื้อม่วงของใครอ่ะ เสื้อม่วงของใคร
นี่เปิดนี้ก่อน
เฮ้ยเปิดก่อน อ๋อ ดาราสาวมีของฝากไปให้แฟน
โอ้ย
ดาราสาว
ขอโทษ เฮ้ยทุกคนมือสั่นมากช่วยด้วย
พี่พิมพ์กุมก่อนแล้ว
ทำไมทางมือสั่นอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง ทำไงดีอ่ะทุกคน
ถือให้เปล่า
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ขอโทษ
กราบให้หนูนอนนี่เหรอ ไม่ไป ทุกคนมือมันสั่นหนูไม่ได้หิวแต่ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ ทำไงดีพี่ไผ่ทิชชู่ไหม
โอ้โห
ทิชชู่ไหมทิชชู่ไม่ให้เช็ดเผื่อเช็ด
อ๋อเผื่อเช็ค
อยู่
ตอนนี้คือนิ่งจึกเลยอะตรงเนี้ย
โอ้ยขอโทษทำไงดี
พื้นแผ่นดินไหว
มันเป็นที่ไอจีอ่ะ
พี่มีนาแฟนคลับเวียดนามเขาบอกว่ารออยู่นะ
หรือว่า หรือว่าจะไปไลฟ์ TikTok
Tomorrow
TikTok ไหม ทุกคนไป TikTok ป่ะเผื่อมันจะเผื่อมันจะนิ่ง
ใช่เขารอ
ทุกคนแล้ววิ่งมาเร็วไป TikTok ไหม
สาวเวียดสาวเวียด
กล้องข้างบนกล้องข้างบน
นิ่งยังโอเคยัง
เปล่าพี่พูดคนเดียว
ใช่สองร้อยคน มี
นี่
การที่คุณทำแบบนี้ พี่มี inter fan ร้อยกว่าคนเลยอ่ะ เขาตื่นแล้วเขาเช้าแล้วเขาตื่นเต้นที่จะเจอพี่ที่เวียดนาม
เนี่ยทุกคนอยากพิมพ์อะไรตลกตลกเดี๋ยวมันจะสั่นกว่าเดิม ถ้ามันนิ่งยัง
เขาบอกว่าให้กอด
ขอกอดบลูทูธขอกอดบลูทูธหน่อย
กอดบลูทูธ
เอ้ย เออ โอ้ยทุกคนขอโทษพอเราโขงมันดังไหมนะ มันดังอยู่
ไหนมีใครเพิ่งเคยมาครั้งแรก
แบบผูแรง
เดี๋ยวพัดพัดลมเป่าใคร
เอฟ ซี นี่
เขาเอาพัดลมเป่าให้
เฮ้ยมีใครโทรศัพท์ว่างบ้างถ่าย
โทรศัพท์เธอเออพี่พี่พี่น้อยเปลี่ยนกันถ่ายบรรยากาศแล้ว
สาวอาทาว
ถ่ายข้างหลังอะ
ถ่ายข้างหลัง
พัดลมมันเป่าใครอะ
พัดลมเป่าใครเป่าพัดลมเป่าใครอ่ะ
มันไม่ได้ยินเหมือนกัน
มีนพัดลมเป่าใครอ่ะ
พัดลมอะ
เป่าใคร
ไม่รู้เอาไปเถอะ ไม่ไหวแล้วนะให้ค่าแบกทุกอย่างไว้เนี่ย
มันเป็นที่ไอจีจริงๆทุกคนเนี่ยพูดจริง
ติ๊กต็อกนิ่งมากเลยทุกคน
TikTok เหมือนอะไร TikTok เหมือนน่าจะเปิดวัน
คนดูเยอะปะ
ร้อยสามสิบเก้าคน ไม่มีอ่ะ มีหรือเขาไม่มา
หรอ
มันทันนะทุกคน
ใครชอบเราทั้งนั้นแหละ
เขาบอกว่าให้เอากองตีด้วย
ตีทำไม ตีที่ไหน
หลวงพี่บอก
ตีที่ไหน
ตีที่ไปเชียร์พีโอ
ให้ค่าตีของให้ทายใส่ชุดอะไรไปดู ชุดสีอะไร
ชุดสีเขียว
สีเหลือง
เหลือง สีเหลืองไม่ต่อ ตายแล้ว
สีขาวแล้วกัน
เอ็งอ่ะเอ็งทายสีอะไรใครอ่ะพี่ชายทายเร็ว สีดำบอก
นี่ว่าสีม่วงเปลี่ยนแล้ว
อ่ะพี่เจนทายสีแดง พี่อ่ะ ว้าย ใจใส่เหมือนคนประกวดเลย
อ่านให้ตัวเองเถอะ
ไม่บอก
เขาบอกว่าชมพู แฟนคลับบอกชมพู
เดี๋ยวต้องไปแล้วนะ
เขาบอกว่าใส่แดง
เจน
ที่มีนาเอากลับไปดิอันนั้นอะ
เอ็งต้องถือนะ
เขาบอกว่าสีลุง
ไปทำงานแล้วจ้าแล้วจ้าไปกลับบ้านแล้วจ้า
พัดลมกลับไปเลย
ไปเดี๋ยวไปแล้วทุกคนขอบคุณมากเลยอุตส่าห์มากันไกลมากสามชั่วโมงขับกลับกันดีๆด้วย
มา ของบีบเล่น
ให้เหรอ
เอาไว้แก้เครียด
ไปแล้วนะไม่ถ่าย
มันเอาไว้บีบเล่นนะ
เขาบอกคนที่เวียดนามคิดถึงแล้ว
เดี่ยวนะแต่ใส่เดี่ยวได้อยู่
เออ
เป็นเคสให้หน่อย
วอนอีกแล้ว
เอาอีกแล้วค่ะ
ไปบ๊ายบาย
ใครใครมีใครให้พี่เขายืมอะไรได้ไหมคะ
ใครมีปากกาไหม ไม่รู้เรานิ่งคือเราใช่ไหม ยัง ไปเลยเหรอ บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
อันสุดท้ายอันนี้อันสุดท้ายไม่ได้
อ้าว โดนลากไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เราไปข้างหลังกันไม่โทษนะ
ไฮจับมือหน่อย บ๊ายบาย
ถ่ายไว้อ่ะ ถ่ายเดี๋ยวไปลงรูปในแอปเราไปนะ
บ๊ายบาย
ไม่ถ่ายกับใครแล้วแม้แต่คนเดียวก็ไม่ถ่าย
บาย
ขอห้าพันขอห้าพัน แฟน magazine ให้หน่อยนะแฟน magazine ให้หน่อย
มีนานี่เจอกันใหม่นะ มีนานี่เจอกันใหม่นะ
มองเห็นเปล่ามองเห็น
กันเลยกันเลยกันเลย
ไปทางกรุงเทพเนาะ อย่า อย่าลืมส่งนะ รูปน่ารักมาก
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เย้
รูปน่ารักมากที่หนูถ่าย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
มี มีคนส่งหัวใจให้ด้วย
โอ้
ขอบคุณที่เข้ามาชม
กลับบ้านขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ทั้งเกือบร้อยคน
<laughs> บ๊ายบาย
เล็บแดงๆมือเราเองแหละเมื่อกี้อะไม่ต้องตกใจนะ
เดี๋ยววันที่ เดี๋ยววันที่อะไรเราไปเจออีก วันที่สิบเก้าแล้วมั้ง
จาก
คอนเสิร์ต
เจออีกทีนึงตอนไหนไม่รู้
เละมากแต่มันคือใบเดียวในโลกนางบอก
เดี๋ยวเดี๋ยววัน
แล้วนางให้หนูลองมืออ่ะ แล้วมือก็สั่นอ่ะ
บ๊ายบาย
ตั้งโทรศัพท์
ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาชมนะขอบคุณครับ ไปแล้ว